โยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจตคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก็เดือนฝาก วี พี เค แอล เอ็น ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์คลิปแรกเป็นฟุตบอลคาราบาวครับรอบแรกหรือว่ารอบหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ทีมนะครับไปเริ่มที่เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าครับฮัลซิตี้จะเปิดบ้านเจอกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับสองทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพมาเจอกันเองฮัลเนี่ยนัดแรกออกสตาร์ทในลีกเปิดบ้านเสมอกับบริสตอลซิตี้มา หนึ่งหนึ่ง นะครับตัวหลักๆก็มีโอเมอร์อับดุลคาเดียซาเบียซีมอนกองหน้าเป็นออสการ์เอสตูปิยานหัวหอกชาวโคลัมเบียนะครับเจอกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ครับออกสตาร์ทนัดแรกในลีกก็เปิดบ้านถล่มพลีมัธมาเละ สี่ต่อศูนย์ นะครับมีจอห์นวินดัสแอนโทนีมุสซาร่ากองหน้าเป็นจามาโลครับหัวหอกชาวจาเมกาเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยปรากฏว่าบ้านใครบ้านมันนะครับเฮาชนะ สี่สอง เชฟเวนก็ชนะ สามหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมเขามองเฮาเป็นต่อแม่ดูใกล้เคียงครับเชฟเวนออกสตาร์ทได้ดีเหมือนกันเกมรุกดูดุดันคู่นี้มีโอกาสไม่จบใน เก้าสิบ นะครับพี่เอกมองว่าซื้อ สอง มุมเชียร์เวนเดย์ครับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์จะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยใน เก้าสิบ นาทีครับคู่ต่อมาเวลาเดียวกันนะครับพลีมัธทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพจะเปิดบ้านเจอกับเชลเทนแฮมทีมจากลีกทูพลีมัธออกสตาร์ทนัดแรกในลีกบุกไปแพ้เชฟเวนมาเละศูนย์ต่อสี่นะครับมีมอร์แกนวิทเทเกอร์อิบราฮิมซิโซโก้แล้วก็มุสตาฟาบันดูครับเชลเทนแฮมนัดแรกในลีกเปิดบ้านเบียดชนะนิวพอร์ตมา สามสอง นะครับเจอลโควินนัดยิงไป สอง ประตูนัดล่าสุดแรนโบแมนกองหน้าเหลี่ยมคูสั้นนะครับเจอหนล่าสุดคือ สอง ฤดูกาลก่อนเป็นพลีมัธเอาชนะไปกลับคู่นี้ก่อนเกมพลีมัธเป็นต่อแน่นะครับหลังจากไปเสียหน้าในเกมลีกพลีมัธกลับมาเล่นในบ้านยังดูเหนือกว่าเยอะนะครับเฮดทูเฮดก็ข่มมิดวัดใจพลีมัธจะเบียดได้ใน เก้าสิบ นาทีเข้ารอบนะครับปิดท้ายที่เวลาตีสองตรงลีดส์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเจอกับมิดเดิลสโบรสองทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพมาเจอกันเองนะครับลีดประเดิมนัดแรกถือว่าก็เสียฟอร์มเหมือนกันนะครับทำได้แค่เปิดบ้านเสมอพอร์ตสมัตมา สามสาม สี่ ตัวรุกก็วีฟิตยอนโตแดเนียลเจมส์จอร์จิโอรุตเตอร์มาเตโอโจเซฟนะครับเจอกับมิดเดิลสโบรนัดแรกเนี่ยเปิดบ้านเบียดชนะสวอนซีในลีกมา หนึ่งศูนย์ นะครับอีแซโจมิสไอแคนมอริสกองหน้าเอมานูเอลเลตเตครับหัวหอกไอวอรี่โคสเจอกันในลีกฤดูกาลล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยลีดเอาชนะไปกลับในบ้าน สามสอง เกมเยือน สี่สาม คู่นี้ก่อนเกมเขามองลีดเป็นต่อนะครับอย่างที่บอกไปสถิติคมมิดเล่นในเอลแลนด์โรดด้วยนะครับเกมแบบนี้เป็นนัดแรกเอาง่ายๆในลีกไม่ชนะดังนั้นเกมนี้ลีดน่าจะเน้นสุดๆนะครับจะเบียดโบโรได้อย่างน้อยหนึ่งประตูเชียร์ลีดนะครับสรุป สาม คู่คลิปแรกชอบที่เชฟฟิลด์เวนส์เดย์พลีมัธและลีดส์ยูไนเต็ดครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย